คลิปที่เห็นตอนนี้นะฮะผมอยู่ในสนามบินฮ่องกง ฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นร้านแบบพวกแบบแบรนด์ที่แบบแบรนด์หรูๆหน่อย
อ๋อโอเคไหนพาให้จอยพาไปดูสิ
ไม่ใช่แนวเราไงไม่ใช่แนวเราขอไปมาตลาด
มีอะไรน่าสนใจบ้าง บางร้านก็มีลดราคาด้วยนะนั่นอย่างเสื้อยืดเสื้อร้อนเนี่ย59 เหรียญเองนะเสื้อแบบทำให้อุ่น เสื้อยืดก็99เสื้อกันหนาว199เงี้ยกำลังลดราคาเลย ไม่แพงด้วย
199
ก็199 เหรียญก็ไม่ถึงพันนะฮะ เพราะมันเท่าไหร่อ่ะ960 900 กว่าบาทเอง
ตรงนี้ใช้ทำอะไรอ๋อ exchange แลก
แลกเงิน อันนี้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า โอ้ตรงนั้นมีร้านกระเป๋าด้วย อันนี้ร้านกล้องครับ <laughs>
1,990 เหรียญ
ก็คิดว่า2,000 เหรียญ ก็1,400เท่ากัน <laughs> 1,400
24,000
อุ้ยร้านนี้น่าจะดังครับคนกินเยอะจังเลยนะ ทำใจ ซัมกอ เอาละครับ
ยังไม่ได้ไปดูขนมตรงนั้นเลยอ่ะ
โอ้ใช่เราไปดูขนมสักหน่อย
แล้วดีเทียบเลย
<laughs> มีเด็กๆมาด้วย โอ้ยตรงนี้เป็นร้าน Apple ด้วยอ่ะ ร้านหนังสือร้านกระเป๋า
อันนี้อาหารเสริม
นี่ก็ อันนี้อะไรอาหารเสริมเหรอ อาหาร ขนม ของฝาก มีแพนด้าด้วยอ่ะแพนด้าคุกกี้ อุ้ยปลาน่ารักมากเลย
โอ้
โอ้
ไวท์ช็อกโกแลต
โหเป็นปลา น่ารักจัง โอ้มีหมีแพนด้าด้วยครับ มีแพนด้าครับ โอ้โห นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่ชั้น2นะไปสำรวจร้านอาหารกันหน่อย ที่สนามบินฮ่องกงที่ชั้น2นี่
在電梯上走動。
เห็นมีร้านอาหารเยอะเลย
Please hold the handrail
นะข้างล่างก็มีหนึ่งร้านนะตรงนั้นคนแน่นมาก
不要在電梯上走動。
ดูซิว่าข้างบนจะเยอะไหม
เหมือนเป็นอาหารจานเดียวอ่ะเป็นบะหมี่อ่ะทุกคนกินของเหมือนกันเลย
請小心梯級。Please mind the step. 請小心台階。
เอาละครับขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับตรงนี้มีธนาคารด้วย SSBC มีร้านขายของเล่น และข้างหน้าเรานะครับโอ้โห ร้านอาหาร คนกินเพียบเลย เราไปสำรวจกันครับมีอะไรบ้างมี ร้านแบบไหน โอ้มีร้านมีตกแต่งแบบมาเก๊า มาเก๊าฮาร์เบอร์ ฝั่งนี้เป็นอิตาเลียน ว้าว ฝั่งนี้ ร้านน้ำก็ขาย22เหรียญ
แปด
ไก่ย่าง75เหรียญ78เหรียญมีพิซซ่าด้วย นะฮะ พิซซ่า42มีเบอร์เกอร์คิงด้วยครับ เบอร์เกอร์คิง54เหรียญ60เหรียญนะฮะ58เหรียญ ร้านนี้ครับร้านนี้เป็นอาหารจานเดียวครับ อยู่ที่35เหรียญ38เหรียญ
ร้านนี้คนต่อแถวยาวมากเลย
นะ แถวยาวอ่ะอุ้ย sorry กินแม่ซอ โอ้ อ๋อตรงนี้เป็น food court แล้วก็มีหลายๆร้าน Pepper Lunch โอ้ยมีร้านสวัสดีด้วย น่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับตรงนู้น ตรงนี้มี food court นะฮะ มาดูร้านนี้บ้าง ร้านนี้ก็58เหรียญ61เหรียญมีเป็นชุดด้วยนะครับชุดละ102เหรียญ โอ้นี่ก็คิวยาวครับร้านนี้50เป็นร้านสวัสดีไทย
ห้อง
อ๋อ
เป็นแบบโจ๊ก
อ๋อนี่เป็นอาหารแบบ เป็นชุดเป็นโจ๊ก
ของจีแปลว่า
มีโจ๊กอะไรบ้างครับ
โอ้มีโจ๊กหลายแบบมากเลยแล้วก็มีใช่แล้วก็มีแบบจานเล็กๆอยู่ข้างๆด้วยบางอันก็เป็นหมี่ผัดเป็นแบบว่าเป็นโลที่มีไส้กุ้งอะไรเงี้ยและมีบางอย่างคล้ายๆคล้ายๆบะโกะอะสวิสโดนัท
อ๋อขายเป็นชุดนี่นะ
แล้วก็มีเป็นแบบ แป้งที่เอาไปทอดๆก็มีที่เป็นจานเคียง แต่ว่าจานหลักเป็นโจ๊กแล้วก็โรยด้วยหน้าต่าง
โอ้นี่น่าสนใจ โอ้ร้านนี้ก็คนเยอะครับ40กว่าเหรียญเหมือนกัน50เหรียญ ว้าว ร้านนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นครับ มาเรามาเจอร้านขายของเล่นอีกแล้ว อีออนร้านเนี้ยที่ชั้นหนึ่งฮะก็มีร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งฮะ ก็เขียนนี้สมัยไทย
ข้าวมันไก่ข้าวเหนียว
มีข้าวมันไก่ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงต้มยำกุ้ง ว้าวคนเพียบเลยครับ ดูราคาอาหารสักหน่อยไหม ราคาอาหารนี่ ข้าวมันไก่อยู่68เหรียญอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยว45บินนะครับพอเราตรวจคนเข้าเมืองเพื่อจะออกขากลับนะครับเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟต่อไปครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราเข้ามาเช็คอินตรงนี้ใช่ไหมครับ มีชั้น1ชั้น2ใช่ไหม แล้วก็พอเข้ามาตรวจคนเข้าเมืองเสร็จนี่ เราก็จะมาสู่ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องนั่งรถไฟไปนี่เกตผม35ก็ต้องลงตรงนี้นะฮะ เพื่อไปที่เกตซึ่งอยู่ตรงนี้ อีก2นาทีนะครับเดี๋ยวรถมา Train arrive ใน2นาที เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟ
Passengers for all departure gates, please stay on the train.
Enjoy ดูนี่สิ ฝั่งนี้เป็นฟู้ดพลาซ่า โอ้ และนี่เกต35ของเราอยู่ทางซ้ายมือ โอ้ เดินสำรวจกันเลยดีกว่า ไปดูที่เกตกันก่อน มันใหญ่มาก โอ้โห ที่ช้อปปิ้งที่กินเพียบ โอ้มีสตาร์บัคด้วยครับ ด้านในนี่นะ เขาบอกว่ามีฟู้ดพลาซ่าอยู่ตรงใกล้ๆ36ด้วย ตรงนี้เป็นสตาร์บัคครับ เอ้า ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์วางให้ใช้ด้วยนะ ของ ASUS แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูวิวสนามบินฮ่องกงหน่อยฮะ ร้านกาแฟแล้วเจอร้านสมุดร้านหนังสือแล้วครับ มีดิวตี้ฟรีตรงนี้ด้วยครับ บริเวณนี้ด้วย หุยร้านของเล่นก็มี นี่ร้านกาแฟ โอ้ ตรงนี้เป็นกาแฟ ร้านของเล่น
請小心台階，
ไกลเหมือนกันนะครับ เกต35 นี่ยังเดินไม่ถึงเลย แต่เขาบอกว่าตรงนู้นนะฮะ มี ร้าน snack ด้วยนะครับ เราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ เรากำลังจะไป 35 ตรงนี้นะครับ เกตนะครับเขาจะมีตู้แบบนี้
Attention please, passengers for AT6082 Seoul Incheon.
ไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้คนเดินทางเนี่ยมาเสียบปลั๊กได้ ตรงนี้
Please note that the departure gate is now changed to gate 41.
มีปลั๊กหลายแบบเลย
Gate 41.
นะครับ มี USB ชาร์จด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอะแดปเตอร์แปลงนะฮะ
请注意搭乘埃塞俄比亚航空1760。
ก็จากปลั๊กนี้นะฮะ ตรงนู้น ก็ทุก gate เหมือนกันจะมีนี่ฮะ
因應近期出現嘅人類感染禽流感同中東呼吸綜合症個案，
ตรงนี้ก็เสียบได้ เคาน์เตอร์บริเวณนี้ ซึ่งจะเป็นบริการของ
旅遊時應避免接觸野生動物，
ASUS เอาคอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ตมาให้ใช้ด้วยนะครับ
特別係鴕鳥、駱駝等。如果你有發燒、咳嗽或者呼吸困難，
มีคอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ต ให้ใช้ได้
請向口岸衛生人員求助。
เช็คเบราว์เซอร์เช็คอะไรเงี้ยได้นะ
如果你喺回港後出現呢啲症狀，應該戴上口罩，及早求醫，同話俾醫生知你最近曾經到訪嘅地方。多謝合作。This is an announcement by the Hong Kong Department of Health.
แล้วก็ USB ชาร์จกับปลั๊กไฟ นี่
Please approach border health personnel for assistance.
ลองเปิด สะดุดตาไหม
If you develop these symptoms during your stay in Hong Kong, put on a surgical mask, consult a doctor, and inform the doctor of your travel history. Thank you very much.
以下是香港卫生署的呼吁：因应近期出现的人类感染禽流感和中东呼吸综合症个案，
โอ้นี่ครับ
旅游时
sadoodta.com บนเว็บเบราว์เซอร์
应避免接触野生动物，特别。
Explorer นะครับ นะครับ สกอร์ตรงนี้เนี่ยอ๋ออยู่นี่ ขวดน้ำครับมีน้ำร้อนให้เติมมีน้ำเย็นให้เติม เนี่ย บริการในสนามบินครับ ถึงเกต35แล้วฮะเดี๋ยวเราไป เนี่ยกรุงเทพเที่ยวบินบ่าย 3นะครับเกตเปิดตอน บ่าย 2:20แต่ตรงนี้ฮะใกล้ๆเกตเนี่ยจะมี ร้านอาหารนะครับ ตรงโซนนี้มี food center อยู่นะครับ โอ้โหสนามบินเขายาวจริง นะ เราหาอะไรกินเล่นๆแถวนี้นะ ตรงนู้นมี food เขาเรียกว่า food junction นี่จะเป็นโซนอาหาร Food and Drink พิซซ่า coffee เบียร์ซูชิบาร์ เพียบ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ทำเป็น food court นี่เอง เป็นไงบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย
เป็นบะหมี่แล้วก็พิซซ่า
แล้วก็ขนมปัง
แต่ว่าราคาถูกกว่านิดหน่อย ก็สูงขึ้นมาประมาณ20-30
อ๋อนี่มีพิซซ่าด้วย ตรงนี้เป็น ขนมปังเบอร์เกอร์แซนด์วิชทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทางนี้เป็นบาร์ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง ตรงนี้มีซูชิอ่ะ เบียร์เบอร์เกอร์ อ๋อ ตรงนี้เป็นซีฟู้ดบาร์ ตรงนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบบด่วนนะครับ เขาแบบ อาหารแบบนาทีเดียว ซื้อหยิบมาซื้อได้เลยอย่างเงี้ยว่างั้น ในสนามบินนะครับก็มีแบบข้าวกล่องนี่แหละ นะ100 เหรียญ92 เหรียญ98 เหรียญ
ซูชิสี่ชิ้น52
ซูชิ
บาท
52 เหรียญ
เออ52 เหรียญโอเค
แล้วก็ผลไม้ น้ำมะม่วงก็มี แซนด์วิชก็มี